มีใช่หรือ อึงบรรจบ ให้กบบา อย่าให้เกิด กิ่งขอ ต้องประสงค์ มินน้อย ใจน้อย ก็บรรจง จะใจลง ให้มากจะยากนะ ออกแรงคนละไม้คนละมือ แป๊บเดียวก็ได้เฮแป๊บเดียว ช่วยกันช่วยกันเดียวเดียว โลกเราก็จะสวยงามน่าอยู่
ตอนวันว่างๆของสี่เกรียน เป็นไรเหรอพี่สมชาย ดูนี่สิพี่ยังไม่สามารถกินแอปเปิ้ลต้นนี้ได้เพราะพี่ตวัดมันออกมามันก็ตกมาแตก เดี๋ยวดูผมพี่มานี่หน่อย อะไรเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวดูผม นี่ แค่นี้ก็ได้ต้นแอปเปิลมาทั้งลูกละ แค่นี้ได้แอปเปิล เนี่ยแค่นี้ก็ได้แอปเปิลแล้วพี่ ว้าว แต่นี่มันของหมามุ้ย โอเคช่างมันเถอะ ไปกินข้าวกัน ได้เลย นี่นะเรามากินร้านแมคโดนัลด์กัน พี่เลี้ยงเองในฐานะที่น้องช่วยพี่เอาแอปเปิลเอาไปขายได้กำไรแปดร้อยห้าสิบ แอปเปิลเนี่ยนะมันขายแพงขนาดเนี้ย ก็ใช่อะสิ นี่เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองแมคโดนัลด์อุ้ย ปีงปองปันปัน สัญญาณเข้าประเออเสียงประตูนี่มันเสียงใหม่จังเลยอ่ะพี่ ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวพี่นั่งนี่นะน้องไปสั่งเองน้องไปสั่งเอง ทำไมผมต้องไปเป็นคนสั่งอ่ะ สั่งบ้างสิ เออก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยแฮมเบอร์เกอร์ฉันโอ้ยขอโทษครับ เออสวัสดีครับลูกค้า สวัสดีครับ เออเอาอะไรดีครับ แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งแล้วก็ เฟรนช์ฟรายสองครับ เออได้เลยครับ เฮ้ยไอรัชชานนท์ไป มีบอกแม่ครัวดิ ได้ครับ แม่ครัว แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งเฟรนช์ฟรายสอง ได้เลย เสร็จแล้วจ้า ได้แล้วครับแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งและเฟรนช์ฟรายหนึ่งเอ้ยแล้วเฟรนช์ฟรายสอง ขอบคุณครับ เออ ดีมากเลยนะพี่ดีนานๆทีพี่จะมาเลี้ยงแมคโดนัลล์ อร่อย เป็นกรณีพิเศษที่พี่ถึงจะเลี้ยงแก เฮ้ยเฟรนช์ฟรายอร่อยมากๆคือว่ากันว่าต้องกินร้อนๆถ้าผ่านไปประมาณห้านาทีมันจะเน่า ไม่เน่าหรอกพี่มันมันจะนิ่มไม่อร่อย แต่สำหรับแฮมเบอร์เกอร์อะยังไงก็ได้ อุ้ยอร่อยแต่สู้ร้านป้าพรไม่ได้ ก็จริงอ่ะเฟรนช์ฟรายมันไม่อร่อยเท่าแพนเค้กกับขนมเค้กร้านป้าพรหรอก เอ้ยอิ่มแล้วไปคิดตึงดีกว่าไปเจอตึง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  น้องหลบไปหน่อยได้ไหม เออพี่ก็ข้ามหัวผมไปเด็ก เออโอเคเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมขอโทษ เอ้ยเพื่อ โอ้ย โอ้ยเจ็บไปหมดแล้วโอ้ยเจ็บเอวโอ้ย ไม่จะมีอะไรเลย โอ้ยสดชื่น น้ำโค้กว้าย คุณลูกค้าครับนิสัยแย่มากออกไปจากร้านซะ เฮ้ยก็ผมกินอยู่อะผมกินเฟรนช์ฟรายไปคำสุดท้ายแล้วกัน เฟรนช์ฟรายคำสุดท้าย อี อร่อยจะตายทำไมคุณต้องมาไล่ผมด้วยดีแด่ โอ้ยแม่ค้าเอ้ยแม่ครัวจัดการ แกสิมันเลียนมากต้องโดนฉันตีกบาล อย่า เฮ้ยเฮ้ยผมกลับแล้วผมกลับแล้วนี่แหละ เอ้ยก็แค่ตีเบาเอง นี่แหละโอ้โอ้โหโอ้ โอ้ยแขนขาก็ไม่เป็นไร โอ้ เฮ้ยแฮมเบอร์เกอร์ที่ไหนเนี่ยอย่างน้อยก็ดีนะไอ้คอยได้ของฟรีอ่ะรีบกินเถอะเราจะต้องกลับไปเล่นเกมอีก ใคร ไปถึงบ้านก่อนคนนั้นชนะอย่าย่าฉันไปนี่แน่พลังกระโดดอย่าอุ้ยลื่นไปผมไปก่อน เฮ้ยน่าเบื่อจริงๆเลยอุ้ยล้อหลุด เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยอะไรเนี่ยล้อที่ไหนวะ อุ้ย เออพี่สมชายหายไปไหนเนี่ยเอาพี่ เป็นไงบ้าง ปวดขาดิแกก็ไม่ด่าสรรหาอะไรที่มันจะทำให้อันตรายแบบนี้ได้เลย ผมไม่เกี่ยวก็แค่วิ่งกลับก็แค่เดินกลับบ้านวิ่งแบบใครถึงก่อนคนนั้นชนะเองบ้างแค่ไม่กี่กิโลเองห่างจากร้านแมคโดนัลล์อ่ะ เออแล้วล้อรถมาจากไหนวะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้น้องทำแบบนี้ยังไงวะ ผมไม่ได้ทำพี่หรือเปล่าที่ทำอ่ะทำไมอยู่ๆพี่ถึงทำให้มันล้อหลุดได้ ก็ฉันอ่ะ ไม่รู้ โอ้ยแก ไม่รู้ได้ไงไอ้เอาไประเบิด เอาระเบิดไปกิน เย้ ป๊อก ป๊อก ปึ๊ก ว้าวเออ ไปเถอะพี่สมชาย ไม่ไหวแล้ว เอาระเบิดไปทิ้งดีกว่ารู้สึกว่าระเบิดมันจะไอ้นี่มันบ่อยแล้วเอ้ยหลุดมือ อุ๊ย ไปดีกว่า ดวงซวยก็ติดอยู่งั้นแหละ อีอูอีอูเอ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยเยอะ ฮะระเบิดว้ายว้ายเยอะเยอะเออโอ้ย โอ้ ดีนะที่ฉันรอดตาย เอ้อูอีอูอี อีอูอีเฮ้ยว้ายกระโดดยา เฮ้ยรีบหนีดีกว่า โอ๊ย เออสกูตเตอร์ใคร เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเว้ย ทั่ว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 เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยออกสนามเฮ้ยไอ้จีนน้ำต่อยกันใหม่นะ เฮ้ยหน่อยเยอะอี ไอ้เฮ้ย ไอ้ไอ้ หัวของนี่เฮ้ยน้อย ไอ้ไอ้ เอ้ย นี่แน่โอ้ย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 ออกสนามอีกแล้ว ยก นี่แน่ นี่แน่อุ้ยออกสนามรอบที่สามแล้วนะ คราวนี้ฉันไม่ไหวแน่เอ้ยเฮ้ย เฮ้ ฉันสามารถด้วย เฮ้ยได้ได้ได้ ได้แพ้สักทีเนอะไปเจอฉันโอ้ยไม่ไหวนี่แน่โอ้ยนี่แน่ นี่แน่ทำฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันตัวแข็ง เฮ้ยนี่แน่โอ้ยขาฉัน นี่แน่ นี่แน่ นี่ นี่ โอ้ยไม่ไหวแล้ว ฉันไปชุบชีวิตก่อนได้ไหม มาเล่นต่อยกันต่อ นี่แน่โอ้ยไม่ไหวแล้วนี่แน่ หน่อย เฮีย รอบต่อมาฉันไม่ยอมแพ้หรอก เฮ้ยทำไมแกต่อยแรงจังเฮ้ยกระโดดย่า เว้ยเว้ยเว้ย เว้ยเว้ย เว้ยเว้ย เฮลิคอปเตอร์เว้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ว้ายเกือบโดน พืด เขาว่าเอีย โอ้ยเจ็บจังเลยเฮ้ยนายเป็นอะไรไหมอ่ะเป็นสิเนี่ยคอหักกระดูกหักหลังหักอะไรหมดเลยนายนี่มันช่างน่าสงสารจริงๆงั้นเดี๋ยวฉันพานายไปโรงพยาบาลละกันแล้วนายมีเงินที่เพื่อที่จะจ่ายค่ารักษาไหมไม่มีเอาแล้วนายจะพาฉันไปที่โรงพยาบาลทำอย่างถ้าไม่มีค่ารักษา ชายชอบแสบตอนต่อไปไอ้จีนอยากต่อยมวย